ครับเพื่อนๆสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับแต่มีการปรับปรุงสูตร อันนี้ผมทำในวันสุดท้ายแล้วนะครับเผอิญว่า ผมลืมตัวนี้ไปนะครับเพื่อนๆต้องขอโทษจริงๆนะครับ มันเป็นสูตร2ตัวบนนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าแต่ว่าเรามีการพลิกแพลง ซึ่งตอนนี้เขาก็เข้ามาแล้วครับ3งวดนะครับเรามาดูซิว่านะครับว่า สูตร2ตัวบนสูตรนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีได้จังหวะนะครับได้จังหวะก็เพื่อนๆรีบไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ตัวที่มีเลข2ตัวบนนี้นะครับ คือการคำนวณนะครับการคำนวณ หลัก10เราจะใช้หลักแสนแล้วก็หลักหน่วยนะครับบวกกัน แสนบวกหน่วยนะครับเหมือนวันที่1เดือน12ปี59นะครับก็คือ0แล้วก็9 0กับ9บวกกันเท่ากับ9นะครับตั้งไว้ตรงกลางก่อนเลย แล้วก็ลดไป1ตำแหน่ง แล้วก็เพิ่มไป1ตำแหน่งนะครับจะได้เป็น890อันนี้เป็นหลัก10นะครับหลัก10ส่วนหลักหน่วยนะครับสำหรับ2ตัวบนสูตรนี้ก็คือใช้หลักร้อยและหลัก10มาบวกกันนะครับ คือหลักร้อยก็คือ0หลัก10ก็คือ6เห็นไหมครับ0กับ6บวกกันเท่ากับ6 6แล้วลดไป1ตำแหน่งครับเพื่อนๆลดไป1ตำแหน่งก็คือ5 5เพิ่มไปก็เพิ่มจาก6ก็คือ7แล้วก็8นะครับเพิ่มไปอีก2นะครับ ก็จะได้เป็นหลักหน่วยก็คือ5 6 7 8แล้วเรามาจับคู่กันก่อนเลยครับจับคู่ก็ได้เป็น5 8 8 5 8 6 8 7 8 8 9 5 9 6 9 7 9 8 0 5 0 6 0 7แล้วก็08พองวดประจำวันที่16เดือน12นะครับเลขที่ออกคือ435286นะครับ86นะครับเพื่อนๆ86 86ก็มานะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคยติดตามผมไปในเมื่อประมาณปีกว่าๆนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าสูตรนี้มันก็จะมีวิธีการคำนวณที่ใกล้เคียงกับตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าเรามีการย้ายตำแหน่ง พองวดประจำวันที่16เดือน12นะครับปี2559 435286นะครับเราใช้หลักแสน บวกด้วยหลักหน่วย แสนก็คือ4หน่วยก็คือ6 4บวก6เท่ากับ0นะครับ4บวก6เท่ากับ0 0นับไป ถอยหลังไป1ตำแหน่งนะครับก็คือ9นับเพิ่มไปก็คือ1จะได้เด่นหลัก10นะครับก็คือ901ส่วนหลักหน่วย ใช้หลักร้อยและหลัก10บวกกัน2บวก8เท่ากับ0เหมือนเดิมครับ0 0นับถอยหลังไปครับก็คือ9เพิ่มไปก็คือ1แล้วก็2หลักหน่วยคือ9012นะครับ แล้วเรามาจับคู่กันก่อนเลย99 90 91 92 09 00 01 02 19 10 11แล้วก็12อันนี้เป็น2ตัวบนนะครับ2ตัวบนไม่ใช่2ตัวล่างนะครับเพื่อนๆ พองวดประจำวันที่30เดือน12ปี2559นะครับ377712นะครับ12 12เราก็มานะครับ อันนี้ที่ผมได้เพิ่งลงนะครับเพราะผมดูทิศทางแล้วก็แนวทางเขาอยู่ว่าเขาจะย้อนกลับมากี่ครั้งนะครับ ก็ที่ผมบอกเพื่อนๆแล้วครับว่าผมจะมีสูตรสำรองอยู่เสมอนะครับแล้วก็สูตรทุกสูตรเนี่ยผมไม่เคยทิ้งนะครับผมไม่เคยทิ้งผมจะจดเป็นสถิติไปเรื่อยๆนะครับดูสิครับว่าสูตรไหนเขาจะย้อนกลับเข้ามา ก็เห็นว่าสูตรเก่ามันสูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้มันเริ่มจะมีการผันผวนแล้วนะครับก็เลยเอาสูตรตัวนี้มาให้เพื่อนๆเป็นสูตรสำรองนะครับเพื่อนๆก็ไปลองดูกันว่า งวดที่จะถึงเนี่ย2ตัวบนตัวเนี้ยเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่สำหรับหลักร้อยนะครับผมขอเน้นย้ำว่าเอาสูตรของอาจารย์ไปใช้เลยเลยครับ สูตรของอาจารย์นะครับเพื่อนๆก็จะรู้ได้ว่าหลักร้อยเนี่ยที่ผมได้คำนวณไปมีเลขอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ตั้งเป็น3แถวได้เลยนะครับ แล้วมาจับคู่กับเป็น2ตัวบนแล้วก็มาจับเป็น3ตัวบน แล้วก็เอา เลขวิ่งบนนะครับเลขวิ่งบนหรือเลขเด่นบนมาตัดอีกทีก็ได้ครับมันจะเป็น3ตัวบน น้อยชุดนะครับ อันนี้ผมทำเป็น2ตัวบนให้กับเพื่อนๆดูนะครับ2ตัวบนแล้วเพื่อนๆไปจับเป็น3ตัวบน แล้วก็เอาสูตรวิ่งบนมาตัดนะครับ ก็จะได้เป็น3ตัวบนซึ่งมันจะน้อยลง เรามาดูนะครับงวดประจำวันที่30เดือน12 377712เราใช้หลักแสนก็คือ3หลักหน่วยก็คือ2 3บวก2เท่ากับ5นะครับลดไปก็คือ4เพิ่มไปก็คือ6ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือใช้หลักร้อยและหลัก10บวกกัน7บวก1เท่ากับ8นะครับเพื่อนๆ8ลดไปก็คือ7เพิ่มไปก็คือ9แล้วก็0จะได้หลักหน่วยก็คือ7 8 9 0จับคู่กันก่อนเลยครับจับคู่กันก็จะเป็น4 7 4 8 4 9 4 0 5 7 5 8 5 9 5 0 6 7 6 8 6 9แล้วก็60พองวดประจำวันที่17เดือนมกรานะครับปี2560เขาก็วิ่งเข้ามานะครับเขาก็วิ่งเข้ามาเลยคือ57แบบตรงๆนะครับแบบ57อันนี้เราก็มาดูก่อนต่อนะครับว่าเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับเขาจะวิ่งต่อหรือเปล่านะครับ งวดประจำวันที่17เดือนมกราปี2560 1 4 5 1 5 7นะครับ57เดี๋ยวเรามาคิดต่อเลยครับหลักแสน บวกหลักหน่วย1บวก7เท่ากับ8 8ลดไปก็คือ7เพิ่มไปก็คือ9เห็นไหมครับหลัก10ได้7 8 9ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือ เอา100บวกด้วย10 1บวก5เท่ากับ6 6ตั้งไว้เลยครับ นับถอยหลังไปก็คือ5นับเพิ่มไปก็คือ7และ8นะครับ7และ8จับคู่ครับ 5 7 6 7 7 5 7 6 7 7 7 8 8 5 8 6 8 7 8 8 9 5 9 6 9 7 และก็ 98 จะได้2ตัวบนทั้งหมด16ตัวนะครับทั้งหมด12ตัวนะครับ12ตัว แล้วเพื่อนๆก็ไปเอาสูตรวิ่งบน สูตรหลักร้อยนะครับมาจับคู่กับ12ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปตัดดูนะครับไปตัดหมายความว่าสูตรวิ่งบนแล้วก็หรือสูตรเด่นบนนะครับ เอามาตัดแต่ว่าสูตรเด่นบนเนี่ยมันจะมีครบนะครับเพราะว่าสูตรเด่นบนมันจะมี7 8 9เห็นไหมครับ ก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กด Subscribe นะครับก็กด Subscribe ไว้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดผมสามารถลงทัน3ตัวบนผมก็จะลงให้นะครับแต่ตอนนี้คือเวลามันกระชั้นชิดแล้วครับตอนนี้เกือบจะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเป็นวันสุดท้าย แต่คลิปวิดีโอเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าผมติดภารกิจและผมลืม แล้วก็เพิ่งเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับสำหรับ สูตรหลักร้อยถ้ายังไม่รู้ว่าการหาของผมหามายังไงนะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยครับเข้าไปดูย้อนหลัง มันจะมีสูตรหลักร้อยอยู่ครับเพื่อนๆมันจะมีสูตรหลักร้อยซึ่งก็พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วยังไงผมก็ขอสนับสนุนให้เพื่อนๆซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะครับ <coughs> เรามาดูย้อนอีกทีนะครับเพื่อนๆ ผมเริ่มทำให้ดูตั้งแต่วันที่1เดือน12นะครับสูตรนี้ เราใช้ผลรางวัลของวันที่1เดือน12ไปคิดของงวดประจำวันที่16เดือน12นะครับ งวดแรกนะครับ85 86 87 88 95 96 97 98 05 06 07 08เขามาเข้าที่86นะครับเขามาเข้าที่86ออก286นะครับเพื่อนๆพองวดประจำวันที่16เดือน12เราไปใช้ในงวดประจำวันที่30เดือน12นะครับ จับคู่ได้แล้วก็คือ99 90 91 92 09 00 01 02 19 10 11แล้วก็12พอวันที่30เดือน12นะครับเลขที่ออกคือ712นะครับ12ของเราก็เข้านะครับ12ผมบอกแล้วนะครับเพื่อนๆสูตรทุกสูตรเราไม่สามารถทิ้งได้นะครับแต่เราเอามาจดเป็นสถิติทำต่อไปเรื่อยๆนะครับดูว่าเขาจะย้อนกลับมาเมื่อไหร่นะครับ พองวดต่อไปนะครับ งวดของวันที่30เดือน12เอาไปใช้ของงวดประจำวันที่17เดือนมกราคมปี2560นะครับจับคู่กันแล้วได้47 48 49 40 57 58 59 50 67 68 69แล้วก็60งวดประจำวันที่17เดือนมกรานะครับออก157นะครับ157ถูกนะครับ157 เข้ามา1 2 3แล้วนะครับ1 1 2 3แล้วก็งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่1เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราจะใช้งวดประจำวันที่17มกรานะครับเป็นตัวตั้งในการคิดคำนวณ คิดออกมาแล้วจับคู่กันได้แล้วก็คือได้เป็น 7 5 7 6 7 7 7 8 8 5 8 6 8 7 8 8 9 5 9 6 9 7 9 8นะครับ 7 5 7 6 7 7 7 8 9 8 5 8 6 8 7 8 8 9 5 9 6 9 7 แล้วก็ 98 เรามาดูนะครับ ว่า2ตัวบนในงวดนี้สูตรนี้จะเดินต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าสูตรนี้กับสูตร2ตัวบนชุดเก่านะครับ2ตัวบนชุดเก่าคลิปเก่า มันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกัน ยังไงให้เพื่อนๆเอาไปเปรียบเทียบแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็คนไหนยังไม่กด Subscribe นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับ2ตัวบน